ตุ๊ก หญิงสาววัย ยี่สิบห้า ปี ใช้เวลาว่างด้วยการดูทีวี อ่านหนังสือ ถักโครเชต์ หรือทำกิจกรรมอื่นๆ ตามที่ตัวเองสนใจ แต่สิ่งที่ไม่เคยสนใจเลยคือการเล่นโซเชียลเน็ตเวิร์ก ต่างกับคุณลุงนุกูล วัย ห้าสิบสี่ ปี เป็นผู้หนึ่งที่ติดโทรศัพท์ และใช้เวลาในแต่ละวันไปกับการท่องโลกโซเชียล ไม่ว่าอยู่ไหน ทำอะไรต้องอัปเดตตลอดเวลา วันนี้เราจะลองให้ทั้งคู่ปรับเปลี่ยนพฤติกรรมกันบ้าง โดยแบ่งออกเป็น สี่ สัปดาห์ สัปดาห์ที่ หนึ่ง ให้ตุ๊กลองฝึกใช้แอปพลิเคชันในโทรศัพท์มือถือ และให้คุณลุงนุกูลทำกิจกรรมอื่นแทนเพื่อหลีกเลี่ยงการเล่นโซเชียลเน็ตเวิร์ก สัปดาห์ที่ สอง ให้ตุ๊กเรียนรู้การใช้แอปพลิเคชันต่างๆเพิ่มมากขึ้น คุณลุงนุกูลให้เวลากับครอบครัวมากยิ่งขึ้น สัปดาห์ที่ สาม ให้ตุ๊กเริ่มใช้ประโยชน์จากโซเชียลเน็ตเวิร์กมากขึ้น ให้คุณลุงนุกูลออกงานสังคมมากขึ้น และในสัปดาห์ที่ สี่ ให้ตุ๊กสนใจแต่โซเชียลเน็ตเวิร์กอย่างเดียว และให้คุณลุงนุกูลมีเวลากับเพื่อนร่วมงานมากยิ่งขึ้น พวกเขาจะทำได้หรือไม่ แล้วจะได้อะไรจากพฤติกรรมที่เปลี่ยนไป เราไปชมกันค่ะ
ปกติก็จะใช้โทรศัพท์โทรเข้าโทรออก เพราะว่าเป็นสิ่งที่คิดว่าจำเป็นแค่นี้ ไม่คิดว่าจะเล่น ไลน์ Twitter Instagram หรือว่า Facebook เพราะคิดว่ามันไร้สาระมากค่ะ แต่ตอนนี้ก็อยากจะลองเปลี่ยนดูบ้างว่าถ้าเราลองเล่น ไลน์ Instagram หรือ Facebook จะทำได้ไหม ก็ต้องลองดูว่าจะทำได้หรือเปล่า
บางคนที่เคยบอกว่า เล่นโซเชียลเน็ตเวิร์ก เฟซบุ๊ก เล่นไลน์เนี่ยเสียเวลาแต่พอมาเล่นปั๊บก็จะทราบว่าแล้วมันจะติดมันเหมือน กับมีสิ่งที่กระตุ้นตลอดเวลาอยากจะเล่น ต่างพัฒนา ชาติ นโยบายจังหวัดนโยบายของ วันนี้จะไปแข่งกีฬาฟุตบอลที่ วัดโบสถ์ศึกษา
เหมือนแบบใครอัปเดตอะไรบ้างเงี้ยคนที่พี่ติดตามเมื่อกี้
Add Na นี้คือที่พี่ติดตาม นี่ก็กำลังหัดเล่นอยู่ งงงแอปเยอะ โอ๊ยมึน
ตอนนี้ไม่ได้เล่น โซเชียลเน็ตเวิร์ก โดยเฉพาะ Facebook เป็นเวลาสัปดาห์ ถ้าเล่นไปแล้วก็เหมือนกับว่าติด ถ้าไม่ได้เล่นก็รู้สึกว่ามันมันจะ เหงาเหงาอะไรไปอย่างนั้น
ตุ๊กเริ่มสนใจและอยากเรียนรู้สิ่งใหม่ๆเพิ่มขึ้น ส่วนคุณลุงนุกูลยังคงรู้สึกเหงาเหงาเหมือนขาดอะไรไป มาชมในสัปดาห์ที่สองค่ะ
เมื่อก่อนพี่นุกูลนะโอ้โหเห็นเล่นโทรศัพท์ทั้งวันไม่ค่อยสนใจเพื่อนร่วมงานข้างๆจะพูดจะคุยด้วยบางทีก็เหมือนกับไม่ค่อยมีสติอยู่กับตัวทำให้เราต้องเรียกหลายครั้งแต่ตอนนี้พอเลิกเล่นไปเนี่ยเออดีแฮะให้ความสนใจคนรอบข้างมากขึ้น
แกเล่นอะไรอ่ะ เกม
คุกกี้รัน
ไม่มันเกมอะไรอ่ะ
คุกกี้รันเคยเล่นปะ
อ้าวแล้วอันนั้นเขาไม่เล่นกันแล้วเหรอไอ้อะไรนะ Candy Candy อะไรอะ
แคน
ไม่เล่นแล้วเอาเหรอ
ครัช
ก็เริ่มเข้าใจแล้วแหละโซเชียลเน็ตเวิร์กอะว่ามันเป็นยังไง ไม่เห็นจะยากเลย ก็เรื่องแค่นี้เอง
เริ่มเข้าสัปดาห์ที่สาม เราจะเห็นความเปลี่ยนแปลงของทั้งคู่มากยิ่งขึ้น จากสัปดาห์แรกที่เราให้ตุ๊กหญิงสาว ผู้ไม่เคยสนใจในโลกโซเชียล ลองหันมาเล่นอย่างจริงจัง ลุงนุกูลจากแฟนพันธุ์แท้โลกโซเชียล เราให้เขาหยุดเล่นแบบทันที ไปชมกันค่ะว่าสัปดาห์นี้ทั้งคู่เขาจะมีพฤติกรรมอย่างไรบ้าง
ให้พูดถึงตุ๊กใช่ไหมเมื่อก่อนนะนางไม่เคยเล่นโทรศัพท์เลยจะบอกให้ หลังจากที่นางเล่นแล้วค่ะ นางก็จะไม่สนใจโลกหรือว่าสิ่งแวดล้อมต่างๆรอบข้าง ไม่อยากจะบอกว่าหมั่นไส้มาก ขอละ วางโทรศัพท์ลงคุยกับเพื่อนบ้างเถอะนะ ตุ๊กกี้ เพื่อนขอ
หลังจากที่ได้เริ่มเล่นสักพักหนึ่งก็ได้รู้ว่าโซเชียลเน็ตเวิร์กเนี่ยไม่ได้เลวร้ายอย่างที่คิด ก็ได้มีเพื่อนเยอะขึ้น ได้เห็นสังคมที่เยอะขึ้นกว่าเดิม วันนี้นอนก่อนนะ พรุ่งนี้ค่อยถ่ายต่อแล้วกันเนาะ
ตุ๊กทำอะไรวะ ช่วยแม่สคริปต์หน่อยดิ ตุ๊กช่วยพี่เย็บสคริปต์หน่อย
แป๊บนึง แป๊บนึงนะ
ตอนแรกก็คิดนะ กลัวว่าน้องเนี่ยจะไม่ทันสมัย มีคนแนะนำให้เล่นดีใจน้องไฮเทค สรุปตอนนี้คือน้องไม่คุยด้วยเลยจ้า น้องพิมพ์ผ่านไลน์อย่างเดียว
ช่วงนี้นะคะพี่นุกูลก็มีเวลาให้เพื่อนร่วมงานมากขึ้นนะคะ จากเมื่อก่อนนะคะ วันๆก็จะนั่งดูแต่หน้าจอโทรศัพท์อะค่ะ ช่วงนี้ก็แปลกใจเหมือนกันว่าทำไมถึงไม่เล่นโทรศัพท์แต่ก็ดีนะคะ เพราะว่าพี่นุกูลก็จะได้พูดคุยกับเพื่อนร่วมงานมากยิ่งขึ้นนะคะ
สี่สัปดาห์ผ่านไปทั้งสองคนรู้สึกอย่างไรบ้าง ลองฟังพวกเขาทั้งคู่ค่ะ
ค่ะ หลังจากที่ได้เล่นมาสี่สัปดาห์นะคะ ก็รู้สึกว่าชอบมาก เพราะว่ามีมุมมองที่กว้างขึ้น ได้รับข้อมูลข่าวสารที่มากขึ้น แล้วก็มีเพื่อนเยอะขึ้นนะคะ แต่ที่สำคัญอย่าเล่นมากนะคะ เพราะว่าเราต้องดูแลคนรอบข้างด้วยค่ะ
หลังจากที่ไม่ได้เล่น Facebook หรือ Social Network เป็นเวลา สี่ สัปดาห์หรือ หนึ่ง เดือนนี้ก็มีเวลาเวลามากขึ้นในการที่จะมีกิจกรรมเรื่องอื่นๆ โดยเฉพาะการดูแลสุขภาพตนเองก็มีเวลามากขึ้น ก็เป็นประโยชน์สำหรับการที่จะใช้เวลาว่างในส่วนที่จะสูญเสียไปกับการเล่น Facebook ในตรงนั้น
แล้วคุณจะเลือกแบบไหนในสังคมก้มหน้า?